โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะฮะผมใน GAP RANDOM นะฮะ <laughs> วันนี้เราไม่ได้มา parkour obby หรือว่ามาเล่น map แนว Escape กันนะครับ แต่เรามาเล่นเกมแนว Tower Defense กันเว้ยทุกคน เพราะว่า มันเป็น map ที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ก๊อปมาจากเกมไอ้นี่นะครับ Plants vs Zombie นะครับ ซึ่งเกม Plants vs Zombie เนี่ย เป็นเกมที่ผมเคยเล่นมาเมื่อตอนเป็นเด็กน้อยนะครับ ผมใช่แล้วผมยังจำได้เลยว่ามันสนุกแค่ไหนนะฮะใช่มันสนุกมากนะฮะ แล้วมันมาโผล่ใน Roblox นะครับ เป็น map แนว Tower Defense ทุกคนผมก็เลยอยากจะลองเล่นดูนะครับผมใช่ <laughs> ใช่แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม Plants vs Zombie บัตร Roblox นะครับผมซึ่งใน Roblox มันมีชื่อว่า map Garden Defense นะครับผมใช่ตอนนี้เพิ่งเข้าเกมมาแบบสดๆร้อนๆเลยทุกคนไม่มีตัวละครอะไรเลยนะฮะมีแต่ เนี่ย Pea Shooter นะครับ แล้วก็เพชรศูนย์นะฮะ map นี้น่าจะ มีให้เติมเยอะเลยแต่ผมไม่เติมหรอกนะครับ เราจะค่อยๆเล่นกันไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่ามันติดลมบนนะแต่ถ้าไม่ติดลมบนก็ นั่นแหละนะฮะ <laughs> โอเคครับมีใครจะเล่นไหมอยากเล่นด้วยอ่ะ ผมมือใหม่ครับ ไปกับใครดีอ่ะ คุณผู้หญิงไปคุณผู้หญิงจะอ๋อไปด้วยไปกับคุณผู้หญิง ไปด้วยดินะฮะ คุณผู้หญิงอย่าหนีผมนะ คุณเห็นผมแต่งตัวดูดีอย่างนี้แต่ผมเพิ่งเล่นใหม่นะครับผมมีตัวละครตัวเดียว ถ้าเกิดเริ่มเกมแล้วคุณหนีออกจากเซิร์ฟนี่ผมงอนนะ <laughs> โอเคมาแล้วเอา easy ขออนุญาตโหวต easy คุณผู้หญิงโหวตอะไรผมโหวต easy เพราะว่าผมเป็นผู้เล่นเริ่มต้นนะฮะ โอ้นี่มันบ้านไอ้เจ้าหัวกระป๋องนะครับคุณลุงหัวกระป๋องแกจะหลบอยู่ในบ้านหลังนี้ถ้าซอมบี้เข้าไปได้คุณลุงแกจะตายนะฮะ อุ้ยเสียงเพลงที่คุ้นเคยทุกคน นะฮะเสียงเพลงหน้าล็อบบี้มันเป็น เสียงไอ้นี่ เสียงเพลงหน้าล็อบบี้มันเป็นเสียงเพลงที่ไม่คุ้นเคยผมเลยคิดว่าจะปิดเสียงเพลงไปนะฮะแต่ว่า เพลงในเกมอ่ะ เป็นเพลงที่คุ้นเคยมากทุกคนเป็นเพลงใน Plants vs Zombie เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพลงใน Plants vs Zombie ผมว่าไม่น่าติดลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจะไม่ปิดเพลงแน่นอนนะฮะ ผมชอบนะผมชอบเพลงใน Plants vs Zombie แล้วมันไม่ติดลิขสิทธิ์อยู่แล้วเพราะมันเป็นเพลงในเกมนะฮะ ใช่ โจโจคุณผู้หญิงจะมีนี่ด้วยตัวดักพื้นนะครับตัวนี้ในเกมหลักนี่มันเอาไว้ดักรถยนต์นะครับผมรถยนต์โดนทีรถยนต์พังเลย นะฮะใช่ ของดีนะเนี่ย คุณผู้หญิงแบกว่ะนะฮะ ผมเพิ่งเล่นผู้เล่นใหม่ครับโอ้ยอัปเกรดแค่2ขั้นก็ max แล้วเหรอสำหรับ Pea Shooter รุ่นแรกนะฮะ โอ้แย่เลย <laughs> มี skip wave ด้วยมีตั้งค่า auto skip wave ไหมอะนะฮะ ไม่รู้เหมือนกัน อะล่ะขออนุญาตวางอีกสักหนึ่งตัวนะฮะอีกตัวหนึ่งวางตรงไหนดี วางตรงนี้แล้วกันมันจะได้ยิงได้2ทางนะฮะ เพราะว่าตัวเก่าผมมันไอ้นี้ไปแล้วมันมอดม้วยมรณาเอ้ยไม่ใช่ดิตัวเก่าผมมันอัพเต็มไปแล้วไม่ใช่มอดม้วยมรณานะฮะพูดผิด <laughs> อัพแค่2ขั้นก็เต็มแล้วอะ Pea Shooter ครูผู้หญิงอย่างโหดนะฮะแบกผมนะฮะ <laughs> โชคดีมีคนมาด้วย เฮ้ยถ้ามาคนเดียวอาจจะไม่ผ่านนะเนี่ย easy เนี่ยนะฮะ เพราะเราเป็นผู้เล่นใหม่ทุกคนแนว Tower Defense ในเกม Roblox ก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันต้อง เล่น ไปเรื่อยๆถึงจะค่อยๆเก่งนะฮะมันไม่สามารถที่จะแบบ เก่งพรวดพลาดได้ยกเว้นว่าจะเติม สบายสบายคุณผู้หญิงแกวางไอ้ตัวในตัววางพื้นรัวๆเลยว่ะนะฮะ อยากได้บ้างจังเลยอ่ะ แต่เราหามาไม่ได้เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มเกมนะฮะหวังว่าจบด่านนี้จะได้เพชรสัก500นะจะได้เอาไปปลดล็อกตัวละครอื่นนะฮะ แมปนี้มีอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะคือมันไม่ต้องสุ่มตัวละครไว้ทุกคนมันใช้เป็นการเอาเจมไปปลดล็อกนะฮะ ทำให้เราไม่จำเป็นต้องพึ่งดวงนะครับซึ่งดวงผมมาไม่ค่อยดีนะครับ เกมนี้ถือว่าเป็นมิตรสำหรับคนที่ไม่ชอบ สุ่มนะครับผมไม่ชอบแนวสุ่มตัวละครนะ อุ้ยบอสมาแล้วเหรอ ว้าวตัวใหญ่ๆทุกคนเลือด700เลยเลือดเยอะไปหรือเปล่านี่ นี่วางเพิ่ม ยิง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  ยิงยิงยิง ตาย อ๋อยังไม่จบนะครับมีกี่ wave อะทุกคนนะฮะ15 wave ปะ ไม่แน่ใจนะครับมาอีกตัวแล้วแสดงว่าไม่ใช่บอสแล้วนะฮะ ถ้ามามากกว่าหนึ่งแปลว่าไม่ใช่บอส <laughs> ใช่มามากกว่าหนึ่งจะเป็นบอสได้ยังไงบอสมันต้องมีตัวเดียว นะฮะหวังว่าจะมีแค่15 wave นะ ฮะเพราะถ้ามีเยอะเกินมันอาจจะนานไปเนื่องจากว่า แบบนี้ไม่มี skip wave ล็อกไม่มี skip wave แบบ auto แล้วก็ไม่มีเพิ่มความเร็วด้วยนะครับไม่มีแบบเพิ่มความเร็วเพิ่ม speed อ่ะ เว้ยนี่บอสปะ อันนี้น่าจะบอสของจริงทุกคน เลือด1,200เลือดเยอะมากๆเลย ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ตาย เดี๋ยวนี้นะไอ้นี่มันด็อกเตอร์นี่หว่าด็อกเตอร์ใน Plants vs Zombies ภาคมือถือภาคแรกๆนะครับ ที่ผมเล่นเมื่อตอนเด็กๆนะครับเขาเป็นบอสตอน end game ของภาคนั้นอ่ะ ผมจำชื่อภาคไม่ได้แล้วนะครับย่า เอาล่ะ back to lobby นะฮะไหนดูซิว่าได้เงินมาเท่าไหร่ไอ้ไม่เห็นได้เลย ไม่เห็นมีเพชรอยู่ในกระเป๋าฉัน แล้วเมื่อกี้เล่นเพื่ออะไรอะ เมื่อกี้เล่นเพื่ออะไรไม่เห็นไม่ได้เพชร ฮะ ไม่เห็นได้เพชรเลยอะ ได้อะไรมา เอ๋ เอ๋ เมื่อกี้เราชนะเราได้อะไรบ้างทุกคนผมก็ลืมดูตอนระหว่างที่ เล่นอยู่ผมลืมดูนะฮะทุกคนผมไปย้อนดูมาแล้วเมื่อกี้ผมไปย้อนดูคลิปตัวเองเราได้เพชร150เพชรทุกคน แล้วทำไมผมไม่มีเพชรอยู่ในตัวเพราะผมเป็นศูนย์ทั้งที่ผมได้150ผมได้150เพชรไม่ใช่เหรอ เอางงเลย เดี๋ยวผมขออนุญาต ลองออกเกมเข้าใหม่ดูก่อนนะครับ ผมงงมากๆเกิดอะไรขึ้นกับฉันโอเคทุกคนผมกลับเข้ามาในเกมใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม แต่ว่าจากเพชรศูนย์เป็นเพชร100,000ไว้ทุกคนซึ่งมันเกิดขึ้นได้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วตัวละครผมก็หายไปด้วยนะฮะ แล้วตัวละครก็ไม่โหลดนะครับผมว่า Roblox ล่มแน่ๆเลยเซิร์ฟ Roblox ล่มแน่ๆเลยอะนะฮะ อยู่มันเป็นไรไม่รู้อ่ะนะครับถ้าไม่ใช่เซิร์ฟ Roblox ล่มถ้าไม่ใช่ Roblox ล่ม ก็แบบทำงานผิดปกติก็ไอ้นี่ ก็เป็นที่เกมอัปเดตหรือเปล่าแบบอัปเดตไม่รู้นะครับแต่ว่าผมเล่นต่อไม่ได้แล้วเว้ยนะฮะผมกะว่าจะมาเล่นปลดล็อกไปเรื่อยๆเอาตัวละครสัก 4-5 ตัวแล้วค่อยจบคลิปแรกนะฮะแต่เราอัดต่อไม่ได้แล้วทุกคนมันเป็นไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวไว้ตอบ EP 2 แล้วกันนะฮะเดี๋ยวรอให้ Roblox มันหาย ก่อนนะครับดูดิอยู่ๆผมก็มีตังค์ หมื่นเป็นแสนนะครับ100,000เพชรแล้วผมคิดว่าผมจะปลดล็อกให้หมดเลยเพราะว่าผมได้ตังค์มาฟรีแต่พอเปิดมาดูไม่มีตัวละครด้วยซ้ำนะฮะเอ้ยเซ็งชะมัด